ฝนตกอีหลีพี่น้องเอ้ย ดีแต่เกี่ยวบ่ได้หลายเนาะ เกี่ยวเข้าหน่อยหนึ่งค่อยก็ได้ โอ้โหให้ช่วยลงมาแหงจ้าตัว ลงแหงเติบเนาะพี่น้อง ซ้ำนี่ก็เปียกย้อนเด้อเจ้าเอ๋ย สิเหลือบ่สิบ่เปียกเนาะน้ำจนหงพู้น อ้าว พดังห้อง น้ำอยู่หน้าก็บ่ได้โต่งซ้ำลูกชายข่อยผัดนอนพี่น้องเอ้ย ปีดปิ้วมื้อนี้คนจ้างหลายซะ ใครดอกเข้าหน้าข่อยบ่ได้หลายปานใด <laughs> ผู้ที่เพิ่นจ้างติเนาะเต็มเย่ เชื่อแม่เนาะเปียกนะ แม่เขาแล้วยังไหลงัวมาอยู่โคกเปียกเบิดแหละ ว่าอยู่พี่น้องมันฮ้อนอ้าวแบบผิดปกตินะเนาะแบบมันฮ้อน คือใจสิขาดนี่แหละ บ่ไหวข้อยก็จนยา <laughs> เพราะว่าฝนเพิ่นตกอีหลีเนาะ ยาดอกเฮาเกี่ยวบ่ได้หลาย <laughs> แต่ผู้ที่เพิ่นจ้างนี่ติเนาะเต็มเย่ โอ้ ตกคักเลยพี่น้องเอ้ย เปียกจ้อยม้อย เปียกซ้ำ <laughs> พะดังก็ฮ้องฮือๆพี่น้องเอ้ย ฝนฮ่ำ คนเกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้ ข้อยก็เกี่ยวคือกัน <laughs> ฮ่ำข้าวข้อยนำอยู่ แต่บ่หลายเนาะ แต่คนอื่นหั้นติ ผู้เพิ่นจ้างหั้นน่าจะเสียหายหลายอยู่เนาะ ก็บ่เสียหายดอก คันมันแดดเราก็ออกมาตากได้ แต่ว่ามันก็ใช้เวลาเก็บเกี่ยวหั้นแหละ มันก็สิล่าช้าจักหน่อยเนาะพี่น้อง ฝนฮ่ำแล้ว ได้ปิดคลิปพี่น้อง พอดีพะดังฮ้องเนาะ แต่เปรี้ยงปลั่งลงมานี่ โอ้ย ไปบ่ทันสิไปทางใดเนาะ โอเค บ๊ายบายพี่น้อง ฝนตกเป็นที่เรียบร้อย <laughs> สิ่งที่คิดไว้ก็ ตกเนาะ อ่า ฝันนะสาวแมงปอฝัน ฝันว่างัวควายหาลงกินข้าวอยู่นาเนาะ หลายคนเพิ่นก็ เขาว่าว่าคันฝันเห็นงัวเห็นควายลงกินข้าวอยู่นาฝนสิตก ก็แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็แม่นอีหลีเนาะ แม่นแท้ๆเรื่องแนวนี้ ฝันเห็นเลขเห็นเบอร์นะ คือบ่แม่นแน่ <laughs> โอเคพี่น้อง บ๊ายบาย